สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ รถปี สองพันสี่ นะคะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ เครื่อง สาม zr นะคะ หัวฉีด เกียร์ธรรมดานะคะ สับมันๆไม่มีหลุดนะคะ แอร์เย็นภายในสวยนะคะ ใช้น้ำมันล้วนสีรอบคันยังดูสวยอยู่ ความร้อนปกตินะคะ น้ำไม่ดันเดินทางไกลสบายนะคะ เสริมล้อแม็กมารอๆเลย ภาษีปี หกสาม นะคะ เอกสารชุดโอนครบ รถอยู่วังน้อยอยุธยานะคะ มีบริการขับส่งทั่วไทย ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ให้โดยตรงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ